สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตัวละครที่หลายคนรู้จักดีนะคะ พระอภัยมณีจากวรรณคดีของท่านสุนทรภู่
สวัสดีครับ
คือมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากจากบทความวิเคราะห์นะคะ เรื่องพระอภัยมณีเสน่ห์รักและบริบทแห่งยุคสมัย ที่พูดถึงภาพลักษณ์ความเจ้าชู้ของท่าน
ครับผม ประเด็นนี้คลาสสิกเลยนะ
ใช่ไหมคะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยว่าทำไมคนถึงมองแบบนั้น แล้วมันมีอะไรมากกว่าแค่คำว่าเจ้าชู้หรือเปล่า ถ้าเรามองในบริบทของยุคสมัยนั้น หรือว่าในตัววรรณกรรมเองอะค่ะ
เป็นเรื่องที่น่าคุยมากครับ เพราะคำว่าเจ้าชู้เนี่ย มันเหมือนเป็นป้ายที่ติดตัวพระอภัยมณีมานานมาก การจะเข้าใจตัวละครที่ซับซ้อนขนาดนี้เนี่ย การมองผ่านบริบทยุคสมัย หรือว่าเจตนาของผู้แต่งเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่า เหตุผลหลักๆ เลยที่ทำให้คนมองว่าท่านเจ้าชู้นี่คืออะไรคะ
บทความเขาชี้ไปที่เรื่องไหนเป็นพิเศษ
หลักๆ เลยนะคะ ก็หนีไม่พ้นเรื่องการมี คู่ครองหลายคน
อ๋อ หลายคนนี่คือเยอะเลยใช่ไหมคะ นางผีเสื้อสมุทรที่เป็นยักษ์เลยนะ
อือหือเริ่มต้นก็
เรื่องนั้นนะ ครับ เริ่มเรื่องมาก็คือถูกนางผีเสื้อสมุทรที่เป็นยักษ์เนี่ยลักพาตัวไปอยู่ด้วยกันจนมีลูกชายคือสินสมุทร ความสัมพันธ์แรกก็มาแบบดราม่าเลยครับ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
ก็มีนางเงือกที่มาช่วยให้พระอภัยหนีจากนางผีเสื้อสมุทรได้
อ๋อ นางเงือกนี่เอง
ครับ แล้วก็มีโอรสด้วยกันอีกคนคือสุดสาคร อันนี้ก็เป็นอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งเลย
จากยักษ์มาเงือก แล้วก็
ข้ามมาฝั่งมนุษย์ที่เป็นเจ้าหญิงสูงศักดิ์เลยครับ อย่างนางสุวรรณมาลี เจ้าหญิงแห่งเมืองผลึก
โอ้โห ครบเลยนะคะ
ยังครับ ยังไม่หมด
อ้าว ยังมีอีกเหรอคะ
มีนางละเวงวันลายครับ เจ้าหญิงเมืองลังกา อันนี้ก็น่าสนใจเพราะเริ่มจากเป็นศัตรูกันในสงครามเลยนะ
จากศัตรูมาเป็นคนรักเหรอคะ
ภาพของพระอภัยมุนีดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อผู้หญิงหลายรูปแบบมาก
แล้วก็ดูเหมือนจะปรับตัวเก่งด้วยนะคะ สามารถสร้างความสัมพันธ์กับคนที่ต่างกันสุดขั้วได้หมดเลย
ๆ ใช่ครับ ซึ่งมองมุมหนึ่งก็คือความสามารถพิเศษในการปรับตัว แต่อีกมุมก็อาจจะถูกมองว่าไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับใครคนเดียวจริงจังอะไรแบบนั้น
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ นอกจากเรื่องจำนวนคู่ครองและความหลากหลายเนี่ย
มีครับ อีกเรื่องที่เด่นมากๆเลย คือเรื่อง วิชาเป่าปี่ของท่าน
อ๋อ ใช่เลย ปี่พระอภัยนี่ขึ้นชื่อมาก
ครับผม เสียงปี่เนี่ยมีอานุภาพมากนะ คือสะกดใจคนได้ ไม่ใช่แค่ทำให้คนฟังเคลิ้มนะ แต่มีผลต่อเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องเยอะเลย
แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็แน่นอนว่ามันส่งผลต่อสตรีที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตท่านด้วยครับ เหมือนเป็นพลังดึงดูดพิเศษอย่างหนึ่งเลย ที่ทำให้ผู้คนหรือ สตรีเนี่ยเข้ามาพัวพันในชีวิตท่านเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเสียงปี่ก็เป็นส่วนเสริมเสน่ห์เข้าไปอีก ทำให้ดูเหมือนยิ่งมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะ เลยยิ่งตอกย้ำภาพความเจ้าชู้เข้าไปใหญ่
ถูกต้องครับ พอฟังเหตุผลพวกนี้รวมๆกัน ภาพจำเรื่องความเจ้าชู้ก็ดูมีน้ำหนักขึ้นมาจริง ๆ นะครับ
แต่ว่าบทความนี้ก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นี่คะ เขาก็ชวนให้มองลึกลงไปในบริบทอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก คือเรื่องบริบททางวัฒนธรรม กับหน้าที่ของตัวละครในเชิงวรรณกรรมเอง
บริบททางวัฒนธรรมนี่คือยังไงคะ
คือต้องเข้าใจว่าในสังคมไทยสมัยก่อนนู้นเลยนะครับ การที่ผู้ชายโดยเฉพาะคนที่มีสถานะสูงอย่างเจ้าชายเนี่ยจะมีภรรยาหลายคน มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติ หรือน่าตำหนิเหมือนในมุมมองปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อเหรอคะ คือเป็นเรื่องที่สังคมยอมรับได้
ใช่ครับ เป็นค่านิยมที่ต่างออกไปเลย การมีภรรยาหลายคนอาจจะสะท้อนถึงบารมี หรือสถานะทางสังคมด้วยซ้ำไปครับ
โห พอคิดในมุมนี้แล้วมันเปลี่ยนวิธีมองไปเลยนะคะเนี่ย
ครับผม การเอาค่านิยมปัจจุบันไปตัดสินอดีตทั้งหมด มันอาจจะไม่ค่อยยุติธรรมกับตัวละครเท่าไหร่ โอ้โห อันนี้คือหัวใจหลักในการขับเคลื่อนเรื่องเลยเลยครับ ลองคิดดูว่าถ้าพระอภัยมณีมีชายาแค่คนเดียวตั้งแต่ต้นจนจบ เรื่องราวการผจญภัย การเดินทางไปเมืองต่างๆ การเจอผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม หรือความขัดแย้งที่นำไปสู่สงครามใหญ่ๆ เนี่ย มันอาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะ
จริงด้วยค่ะ
ท่านสุนทรภู่ใช้ความสัมพันธ์พวกนี้แหละครับ เป็นเหมือนกลไกสำคัญเลย ในการขยายโลกของเรื่องราวให้มันกว้างออกไปเรื่อยๆ พาคนอ่านไปเจออะไรใหม่ๆ ตื่นเต้นๆ ตลอดเวลา
แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องความรู้สึกส่วนตัวของพระอภัยมณีอย่างเดียว แต่เป็นเครื่องมือของผู้แต่งในการสร้างพล็อตเรื่องให้มันซับซ้อนน่าติดตามด้วย
ใช่เลยครับ แล้วก็มีอีกประเด็นคือบางความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเกิดขึ้นจากความจำเป็น หรือสถานการณ์บังคับด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าท่านไปจีบเขาทุกคนเสมอไป
อย่างเช่นตอนไหนคะ
ก็อย่างตอนแรกสุดเลยกับนางผีเสื้อสมุทรอันนั้นชัดเจนว่าเริ่มจากการถูกลักพาตัว ถูกกักขังอยู่ใต้น้ำ
อ๋อ ใช่ๆลืมไปเลยค่ะ
ครับ
หรือการแต่งงานกับเจ้าหญิงองค์อื่นๆ บางทีมันก็มีเรื่องของการเมืองการทูต การสร้างสัมพันธไมตรี ระหว่างเมืองเข้ามาเกี่ยวด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องรักๆใคร่ๆส่วนตัวอย่างเดียว
อืม พอฟังแบบนี้แล้ว การจะบอกว่าพระอภัยมณีเจ้าชู้ โดยใช้ไม้บรรทัดยุคปัจจุบันไปวัดอย่างเดียวเนี่ย อาจจะมองข้ามอะไรไปหลายอย่างเลยนะครับ
ค่ะผม เราอาจจะต้องพิจารณาถึงค่านิยมในยุคของท่าน บทบาทที่ตัวละครนี้ต้องทำเพื่อดำเนินเรื่อง แล้วก็สถานการณ์บางอย่างที่มันก็บีบคั้นเหมือนกัน
การเข้าใจบริบทพวกนี้มันทำให้เราเห็นตัวละครมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะชื่นชมวรรณกรรมได้ลึกซึ้งขึ้นด้วย
ถูกต้องครับทำให้เราอาจจะตั้งคำถามกับการตัดสินอะไรง่ายๆ แบบที่เราคุ้นเคยกัน
ชัดเจนเลยครับ เป็นการมองที่รอบด้านมากขึ้นจริง ๆ ครับ เอาละค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อสักหน่อยไหมครับ
ได้เลยค่ะ คือนอกจากเรื่องความสัมพันธ์รักๆ ใคร่ๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ยค่ะ มันมีแง่มุมอื่น ๆ หรือการตัดสินใจอื่น ๆ ของพระอภัยมณีอีกไหม ที่มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ค่านิยม หรือว่าโลกทัศน์ของคนในยุคของท่านสุนทรภู่
อืม น่าสนใจครับ
แล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันยังส่งผลหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนในสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่นำไปคิดต่อได้สนุกเลยนะคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ น่าจะทำให้เรากลับไปอ่าน หรือคิดถึงพระอภัยมณีในมุมที่ต่างออกไปได้อีกเยอะเลยครับ